สระหลังบ้าน กว้าง 10 ยาว 20 เบิ่งว่าสิถมมันสิหมดดินหลายปานใด หมดจักรถ อันนี้เราก็ได้สามรถ มาเทได้สามรถแล้ว มันอยู่ใกล้บ้านเนาะ ก็เลยอยากถม มันอยู่ใกล้บ้าน ห่วงหลาน <laughs> เทิงก็บ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยังจักเท่าใด ก็เลยสิถม ถมก็สิมีพื้นที่กว้างขึ้น ใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นกว่า คันเด้ คิดว่า หญ้าก็หลายคือหยังนี่ หญ้าแฮง หญ้าหลาย สระเพิ่นหก <laughs> มีแต่หญ้า ถมทิ้งซะ ใช้ประโยชน์อื่นได้หลายกว่า คิดว่า ตอนนี้ได้ 26 รถ 26 รถ ถ้าลุ้นเบิ่งว่าเต็มสระนี่มันจะหมดจักรถเนาะค่ะเนาะ ถ้ารวมยอดเบิ่งว่าเต็มสระมันจะหมดจักรถ ตอนนี้ได้ 26 รถแล้ว สระหลังบ้าน สรุปแล้วเต็มสระนี่ 150 รถ <laughs> เป็นเงิน 30,000 กว่าบาท เต็มสระนี่ 150 รถ กำลังปรับพื้นดินให้มันเสมอ กว้างขึ้นเลยบัดนี้ กว้างมาก ต้นมะม่วง ม่วงมีหลายพันธุ์เด้ อันต้นนี้มะม่วงน้อย สมัยโบราณเนาะค่ะเนาะ แซ่บเด้ กินกับข้าวเหนียว บ่ายโบก <laughs> เนี่ยต้นใหญ่ๆนี่ต้นมะม่วงน้อยนะคะ ไอ้ข้างหัวตรงนั้นก็เป็นเขียวเสวย แล้วก็สามฤดูโชคอนันต์ ประมาณนั้นแหละ อยู่ตรงกลางที่สองต้นน่ะก็โชคอนันต์กับไอ้เขียวเสวย แต่กี้มันเป็นคูสาเนาะ มันก็เลยได้ปลูกอยู่แบบนั้น พอมาถมที่แล้วมันกลายเป็นอยู่กลางที่เลยเด้บัดนี้ <laughs> มันอยู่กลางที่เลยบัดนี้ ต้นมะม่วงสองต้นนี้ เอาไว้หั่นล่ะ <laughs> เป็นหน่วยพอได้กินอยู่ แต่ว่าบ่ดกปีนี้มะม่วง บางต้นฮอดบ่เป็นหน่วย เพราะว่ามันบ่มีฝนเนาะ ตอนที่มันเป็นดอกอะ บ่มีฝน มะม่วงน้อยก็พอได้กินอยู่ เดี๋ยวบ่เห็นหน่วยมันเนาะ นี่หน่วยมัน มะม่วงน้อย เป็นหน่วย หมดอะ เออ นี่ เป็นหน่วยแบบนี้ หน่วยน้อยๆ นี่คือหมากม่วงน้อยเนาะค่ะเนาะ ชื่อเพิ่น ชื่อหมากม่วงน้อย เพิ่นปรับดินให้มันเรียบ ให้มันเสมอ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วก็คือ 150 รถ <laughs> เต็มสระ <laughs> 150 รถพอดี ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสิลงคลิปกิน แนวกินแซ่บๆ ให้เบิ่งคลิปหน้า รอติดตามเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่ ยายกับหลานเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ